วันนี้มาเป็นผู้ใจดี
เป็นเกียรติครับขอบคุณทางโรงพยาบาลเด็กนะครับแล้วก็ True ด้วยครับที่เชิญโดมมานะครับก็อยากจะชวนทุกๆคนครับให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดีๆนะครับเพื่อเป็นการสร้างสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลคุณแม่มาด้วยสร้างตึก
สร้างตึก สร้างตึกใหม่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะรู้สึกดีค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติต้องขอขอบพระคุณทางมูลนิธิของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆแล้วก็คุณแม่ทุกคนที่บ้านเข้าไปดู แอปอันนี้ค่ะแล้วก็ดาวน์โหลดนะคะเพียง30 บาทค่ะช่วยสร้างตึกค่ะ
ไหมคะมีการมอบพวงมาลัยกันด้วยบนเวทีวันนี้
น่ารักมากครับก็ถือว่าดีครับเป็นกิจกรรมที่ดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาสิ
<laughs> ครับ
ถามพี่โดมนิดนึงเรื่องเมทัลนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคอยู่นะครับก็เราก็อย่างที่บอกครับก็เรียนรู้กันไปดูกันไปอย่างที่บอกครับ
พาคุณแม่ให้พาน้องไปทำความรู้จักกับคุณแม่หรือยัง
ยังไม่ได้เคยแบบรู้จักกันจริงจังนะครับแต่ก็เคยเจอผ่านๆแล้วก็สวัสดีอะไรเงี้ยครับ
แม่ล่ะคะ
ก็เห็นเวลามาอัดเพลงอะค่ะน้องก็น่ารักดีค่ะ <laughs> อ๋อไม่เล่าค่ะ ก็เขาก็กำลังดูกันอยู่ <laughs> ต้องถามเจ้าตัวนี่ไงยืนอยู่เนี่ย
วันนี้ผ่านไหมคะ
น้องเหรอคะก็น่ารักนะคะ ค่ะ
คือจริงๆจริงๆโดมก็โตแล้วอะครับก็อยากจะเป็นคนตัดสินใจถ้าคิด่ว่ามันถึงเวลาที่สมควรก็ถึงจะไปคุยกับคุณแม่
ใช อืม
เราก็อยากจะให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปบ้างครับเดี๋ยวจะ ข้าม step ครับ
อย่างนี้มีอะไรก็เหมือนเล่าให้คุณแม่ฟัง
เล่านะครับผมสนิทคุณแม่ครับผมมีอะไรผมเล่าคุณแม่ผมตลอดอะไรเงี้ยก็ลูกชายคนเดียวครับไม่งั้นก็ไม่รู้ไปเล่าใครอะครับครับ
เรียกว่าตอนความสัมพันธ์ตอนนี้ราบรื่นดีเป็นไปด้วยดี
คือเราพยายามโฟกัสเรื่องงานมากๆเลยครับเรามองว่าไอ้เรื่องความรักหรืออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่ององค์ประกอบแล้วล่ะผมว่าผมก็มีสิ่งที่ต้องทำก็คือ Iconic Record ของผมใช่ไหมครับตัวน้องเองเนี่ยนอกจากงาน The Poison ของเขาเนี่ยทั้ง3คนจะแยกทำเดี่ยวเป็นเพลงเดี่ยวเป็นเพลงภาษาไทยตอนนี้ก็กำลังฝึกซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาก็คงโฟกัสในงานของเขาเหมือนกัน
แล้วช่วงนี้เหมือนมีเวลาไปไหนมาไหนกันมากขึ้นไหมคะพี่โดม
ก็ถ้าว่างนะครับใช่ครับ ถ้าว่าง สวีทเลยเหรอฮะจริงๆก็ธรรมดามากเลยนะก็ไม่ได้สวีทขนาดนั้นนะครับ
ถามคุณแม่บ้างคุณสมบัติว่าที่ลูกสะใภ้ที่คุณแม่อยากได้แบบไหนคะอย่าง
โอ้ ที่อยากได้ดมคงไม่ชอบหรอกค่ะ <laughs> แต่สำหรับน้องเมทัลโอเคค่ะเขาแมนแมนดีค่ะ ใช่ค่ะแล้วแต่ก็ต้องมีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่แค่นี้ค่ะแล้วก็เข้ากับเขาได้
คุณแม่มีเร่งๆไหมคะว่าแบบ
ไลฟ์สไตล์เข้ากันได้
แต่งได้แล้วนะหรือว่าอะไร
โอ้ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะ
จริงจริงๆผมเป็นคนบอกแม่ด้วยซ้ำว่าจริงๆผมแบบอยากแต่งงานอะไรเงี้ยผมเป็นคนบอกใช่
ต้องตัดสินใจเอง
ครับ โอ้ยเราอย่าเพิ่งพูดอะไรแบบนั้นดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นอะไรที่มันลึกเกินไปณวันนี้เรายังไม่เรียกกันว่าแฟนเลยผมว่าเอาให้เราศึกษากันไปก่อนค่อยๆเป็น step กันไปก่อนผมก็ยังอยากมองเห็นภาพน้องเขาประสบความสำเร็จบนหน้าที่การงานที่น้องเขารักอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยผมเองก็
เรารอดูอะไรอยู่ว่าพี่โดมถึงจะใช้คำว่าแฟนได้
ผมว่าเวลาแหละครับบางทีทุกๆอย่างอารมณ์มันไม่สามารถตัดสินได้นอกจากระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรเงี้ย
พอพี่โดมบอกว่าอยากแต่งงานคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
อ๋อยินดีค่ะ <laughs> แต่ให้ศึกษากันแล้วก็เข้าใจกันถ่องแท้ก็ยินดีอายุก็พอสมควรแล้วค่ะ 30เศษ
ไม่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะแม่เป็นคนมาบอกเอ๊ะนี่แม่จะได้อุ้มหลานนะวะเนี่ยอะไรเงี้ยแม่เป็นคนเปิดเกมก่อนนะ <laughs> ใช่ครับ
แต่ก็ยังไม่เจอเจ้าว่าที่เจ้าสาวเนาะ
ก็ ยังบอกอะไรไม่ได้เลยครับพี่ใช่บางทีเรื่องแบบนี้บอกยากครับให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถามขอถามต่ออีกอันนึงนะคะพี่โดม
ได้เลยครับครับ
ถามจิตใจตอนนี้ได้เจอพี่เจนนี่อะไรยังไงบ้างไหมคะ
โดมไม่ทราบเรื่องนี้เลยนะครับก็เท่าที่ขายละคร <laughs> เจนนี่ดูเป็นมืออาชีพมากก็ดูแบบโฟกัสกับงานยังดูยิ้มแย้มสดใสเหมือนเดิม
บอกตอนนี้พี่เจนนี่ป่วยจนถึงเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เหรอผมไม่ทราบเลยผมไม่ทราบเลยครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็น่าตกใจมากผม
คือนี่ไม่ได้เจอไม่ได้ถ่าย
เราถ่ายด้วยกันตลอดครับเราถ่ายด้วยกันอาทิตย์ละ3 วันนะครับเพิ่งเจอกันไปเมื่อวีคที่แล้วอะฮะถ้าเกิดก็คงเพิ่งเกิดขึ้นหยกๆเลยป่ะฮะ
ก็ยังปกติ
ดูปกติมากเลยครับดูแข็งแรงดีเพราะว่าอย่างวีคล่าสุดเนี่ยเราถ่ายจนถึง5 ทุ่มอะฮะตั้งแต่เช้าอะครับก็ยังดูฟิตอึดอยู่เหมือนเดิม
ไม่ได้มีภาวะเครียดหรือว่าอะไร
ผมไม่เห็นเลยนะครับเพราะเรื่องส่วนตัวเราไม่ได้คุยกันอยู่แล้วเราก็มืออาชีพกันทั้งคู่เรามากองเราก็โฟกัสเรื่องงานอย่างดูผมยังเปิดคลิปตลกๆใน YouTube อะไรเขาดูอยู่เขาก็ยังดูหัวเราะดีอยู่อะฮะ ครับ ครับผม
โอเคค่ะเคลียร์นะคะ
ขอบคุณนะครับ
เอาโอ่งฉันหายอ่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันกอดโบเธอไว้
เสร็จแล้วป่ะเบิ้ล แม่ไม่อยู่แล้ว งงเลยพาย หนักว่ะ ป่ะเบิ้ลถอดไมค์ออกเลยฉันออกแล้ว
บอกเลย
พี่นัทค่ะ
เหมือนเดิมนะพี่เหมือนเดิม
ใช่
ค่ะจริงๆแล้ว มีได้รับเกียรติเป็นทูตใจดีของโรงพยาบาลเด็กค่ะนี่เป็นปีที่2แล้วนะคะแล้วก็เราก็ร่วมกับโครงการดีๆของ True ค่ะนี่ก็เป็นปีที่2เช่นกันนะคะกับ The Story of Mom and Me ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตอนเป็นเพลงกล่อม
กล่อมเด็ก
เป็นเพลงรักที่กล่อมลูกเนี่ยนะคะก็เราก็เชิญชวนแล้วกันค่ะให้ได้โหลดแอปพลิเคชันกันเพราะก็จะมีทั้งเพลงกล่อมมีนิทานแล้วก็จะมีทั้งตัวการ์ตูนต่างๆบทเพลงต่างๆเนี่ยนะคะที่เราจัดทำขึ้นมาแล้วก็รวมถึงโหลดเพลงเรื่องเล่าเรากับแม่เนี่ยนะคะก็รายได้ทั้งหมดตรงนี้ละค่ะจะนำไปสมทบทุนสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ
กล่อมลูก
80 พรรษามหาราชินีให้กับโรงพยาบาลเด็กค่ะ
เป็นยังไงบ้างต้องมาร้องเพลงกล่อมเด็กอะ
จริงๆของแพรเป็นเพลงธีมของงานอันนี้ค่ะคือเรื่องเล่าเรากับแม่เป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็มีความหมายที่ดีมากเลยเกี่ยวกับแม่ลูกเนี่ยนะคะก็อยากให้ได้ลองฟังกันดูค่ะ
คุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะตั้งแต่ได้เนื้อมาใช่ไหมพอไปเข้าทำนองเรารู้สึกว่า โอ้คนแล้วยิ่งไปเห็นคนรู้จักคนแต่งนะว่าโอ้ตายแล้วเขาแบบว่าเขาคิดได้ยังไงเนี่ยคืออารมณ์ในแต่ละประโยคเนาะมันใช่เลยแล้วดัดแปลงให้เป็นสมัยใหม่ขึ้น
สมัยก่อนคุณแม่ร้องเพลงอะไรให้น้องแพนฟังบ้างคะ
ต้องเรียกว่าทุกรูปแบบค่ะแม่นะร้องทั้งนกขมิ้นนกเอี้ยงใส่เนื้อเองก็ร้องแล้วก็เพลงสมัยใหม่ก็ร้องเนี้ยหมด
แอนค่ะเข้าประเด็นเลยเนาะพอดีว่าเหมือนว่าได้รับฉายาว่าเป็นเหมือนเจ้าแม่ที่แบบว่างานบุญงานกุศลอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกไงบ้างคะแพน
จ้ะ ก็ถือเป็นสิ่งดีๆเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณมากค่ะคือก็จริงๆก็เท่าที่มีโอกาสได้ทำได้เนี่ยนะคะก็จะมีโครงการดีๆต่างๆที่มีโอกาสได้ไปร่วมด้วยอย่างนั้นค่ะ
แล้วคุณแม่นะคะมีอะไร
เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ทำเรื่องอย่างนี้ที่คนจะให้โอกาสเราไปทำเนี่ยไม่ได้เสมอไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสให้รีบทำไว้จ้ะ
เหมือนกับว่าบางทีไปออกงานอีเวนต์นี้บางทีก็ไม่ได้รับค่าตัวเลย
ก็ไปด้วยใจ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าส่วนไหนที่เราสามารถทำได้อะค่ะหรือแม้กระทั่งแค่ไปพูดคุยกันหรือไปแลกเปลี่ยนกันเนี่ยแพนคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีซึ่งคุณแม่ก็จะบอกงี้เสมอว่าเราคิดว่ามันเป็นงานที่ดีและมันเป็นงานที่
บอกต่อ
เป็นประโยชน์กับส่วนรวมแล้วก็สามารถบอกต่อผู้อื่นได้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ
เหมือนช่วงนี้จะออกงานแต่งานบุญงานกุศลแทนเนาะใช่ไหม
อุ้ยก็มีสลับกันไปค่ะคละเคล้ากันทุกๆรูปแบบค่ะ
มี plan อะไรต่อจากนี้คะที่จะไปทำงาน
ก็จะมีงานของตัวเองวันที่ 11 สิงหาคมนี้ค่ะคือ Kid Angel Contest ก็คือจะประกวดแฟนโชว์ค้นหาน้องๆที่เป็นเด็กดีจิตอาสาแล้วก็ให้น้องๆที่เป็นแบบว่าคือดูน่ารักสมวัยเนี่ยค่ะมาเดินแฟนโชว์กันแล้วเราอาจจะมีการตอบคำถามการคัดเลือกคือดูน้องๆที่มีความพร้อมที่จะเหมือนกับมาร่วมกิจกรรมกับแพนด้วยเป็นทีมเวิร์คของเราเนี่ยนะคะ
เด็กดีจิตนะ เป็นทีมเวิร์ก
ก็เดี๋ยววันที่ 11 นี้วันอาทิตย์นี้ละค่ะก็จะเริ่มแล้ว
แม่ช่วยอะไรแฟนบ้างไหมคะในโปรเจกต์นี้ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ของครอบครัวใน หลายๆครั้งที่ทำมา
ทุกปีก็จะทำกิจกรรมต่างๆมาปีนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรที่อย่างแฟนโชว์เราก็เคยเดินแล้วก็อยากให้น้องๆมาเดินกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เกี่ยวข้องกับเด็กๆ
แล้วพี่หมีนะคะ
แน่นอนค่ะ <laughs> ทุกคนต้องได้รับการทำงานอย่างเต็มที่ <laughs> เราต้องกระจายงานกันพี่หมีก็ช่วยเต็มที่ค่ะ ดูภาพรวมเลยค่ะ <laughs> ก็จะช่วยกันดูในส่วนไหนของรายละเอียดของงานอะไรเงี้ยนะคะ ตรงไหนที่จะต้องเพิ่มเติมเสริมเข้าไปหรือกิจกรรมต่างๆในงานเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องกำลังระดมความคิดกันอยู่ค่ะ
จะดูในอินสตาแกรมแทนช่วงนี้จะมีแต่ภาพหวานบ่อยมากเลย
ไม่ค่อยมีนะคะ ก็แล้วแต่งานที่ไปมากกว่าค่ะ พี่หมีเองก็ถ้าเกิดเป็นในเวลาราชการเราก็จะ เขาเรียกว่าไงแยกย้ายกันทำงานของตัวเองกันค่ะ ปกติค่ะปกติ ถามอยู่คนเดียวเลย
ตัวแทนก็คือน้องโตแล้วอะค่ะ ก็สามารถดูแลเรื่องราวของตัวเองได้ เป็นอย่างดีจ้ะ
ชอบไหมคะ ไฟเขียวไหม
โอ้แม่น่ะอยู่ในส่วนของแม่ ในเรื่องแบบนี้ก็ น้องสามารถถ้าอะไรที่ แม่อยู่เป็นกำลังใจข้างๆได้ก็แม่ก็อยู่ได้เสมอ
แม่อยากให้ลูกแต่งงานหรือยังคะ
นี่ไง
ทุกเมื่อค่ะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ทุกอย่างทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนสองคนเท่านั้นค่ะ
นี่มันเร่งแผนหรือยังคุณแม่
ไม่เร่งเลยแผนยังต้องทำงานอยู่
ยังแอบห่วงอยู่หรือเปล่า
แอบห่วงแอบกักไว้แอบกักไว้ ไม่ห่วงหรอกค่ะ คือมันเป็นเรื่องราวของเขาใช่ไหมก็ให้เขาดูแลเรื่องราวของเขาไป
แม่นี่สนิทสนมกันทางบ้าน
คือแม่ก็ เราให้ความเคารพกันอยู่แล้วค่ะ โดยปกติค่ะ
แล้วทางฝั่งนี้มีแอบกระซิบมายังคะเรื่องแต่งงานข่าวลือ
ก็ทุกอย่างคงมีเวลาของมันนะคิดว่า
แล้วตัวแทนนะคะเมื่อไหร่จะ
ตามเวลาค่ะ
ให้พี่ไปก่อนนะ
นี่ไงนี่ไงค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องๆ
ทำไมปล่อยฉันผลักมัน
เดี๋ยวต้องสั่งคนอื่นก่อน จี เดี๋ยวจีจะสั่งสกู๊ปเหรอ
จียาวเปล่า
แฟนจ๋าเขาขอสกู๊ปค่ะ
ต่อจริงเว้ย ไปเล่นที่อื่นไหม ผมไม่จะ
ค่ะก็จะสมทบทุนนะคะเข้ากับอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินีนะคะของโรงพยาบาลเด็กด้วยนะคะ ก็คนละไม้คนละมือได้ช่วยกันค่ะ จริงๆรายละเอียดมีเยอะมากนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะที่ www นะคะ iwilldoforqueen.com นะคะหรือว่า
แต่เราช่วยเพื่อนมนุษย์ช่วยเด็กที่จะเป็นอนาคตของชาตินะครับ
น่ารักมากขอบคุณนะคะท้ายสุดน้องนนท์ค่ะ
ก็ฝากไปหมดแล้วนะครับ
แล้วจะเอาอีกสักเพลงหนึ่งไหมล่ะ
โครงการอย่างนี้ดีมากๆครับอยากให้สนับสนุนครับ
ค่ะพี่ก็หวังว่าจะได้เจอน้องนนท์ทุกๆปีเลยนะมาช่วยกันนะคะขอบคุณขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคู่แม่ลูกทั้งสี่คู่แต่ยังไม่ได้ไปไหนเพราะต่อจากนิดนึงได้ไหมคะเราจะได้
อยู่ด้วยกัน ระหว่างที่ถ่ายภาพนะคะก่อนมอบอย่าเพิ่งมอบนะคะเดี๋ยวเราให้คิวพร้อมๆกันนะคะ ไม่ใช่แค่ศิลปินสี่ท่านนี้นะคะเรายังมีคุณโบ AF คุณปุ้ยดวงพร The Voice นะคะและเพลงกล่อมลูกขับร้องโดยศิลปิน AF ค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะทีวีเชิญเลยนะคะทีวีอยู่ไกลไปอาจจะต้องเดินเข้ามานะคะกลัวไม่เห็น ทีวีเข้ามาเลยค่ะ ถ่ายภาพถูกใจยังคะเดี๋ยวขออนุญาตอีกสักครู่หนึ่งขอนับถอยหลังนะคะเพื่อให้คุณลูกได้มอบให้กับคุณแม่นะคะ นับเลย2 1เชิญมอบเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณลูกทั้ง4คนด้วยนะคะนี่กอดกันแล้วก็หันมาทางกล้องอีกสักนิดนึงนะคะ เราก็ได้ทราบที่มาที่ไปนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมของศิลปินทั้ง4ท่านกันไปแล้วว่าเป็นอย่างไรค่ะ ทั้ง4ท่านนี้ถือเป็นตัวแทนคนละ30 บาทผ่าน Wi-Fi นะคะโอเคไหมคะอีกสักนิดนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เดี๋ยวอีกภาพหนึ่งนี่จะขอเป็น ทั้ง4คู่ยืนขึ้นดีไหมคะเนาะโอเคอันนี้ได้ภาพตอนที่มอบพวงมาลัยแล้วนะคะหลังจากนี้ค่ะจะขอเรียนเชิญทั้ง8ท่านนะคะลุกขึ้นยืนนะคะได้ลุกขึ้นยืนถ่ายเป็นภาพที่ยืนเรียงกันไปเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งช็อตก่อนนะคะภาพช็อตนี้อยู่นะคะอย่าลืมว่าดาวน์โหลดเพลงเรื่องเล่าเรากับแม่นะคะและเพลงกล่อมเด็กผ่านแอปพลิเคชัน H Music นะคะหรือว่า hmusic.truelife.com ค่ะเพลงละ30 บาทผ่าน Wi-Fi นะคะหรือจะดาวน์โหลดเสียงรอสายเพลงเรื่องเล่าเรากับแม่ค่ะโทร2222นะคะเพลงละ20 บาทรายได้ทั้งหมดนะคะไม่หักค่าใช้จ่ายมอบให้กับโรงพยาบาลเด็กตั้งแต่วันนี้ค่ะถึงวันที่ 26 กันยายนนะคะแล้วก็ส่ง SMS ผ่านระบบถึง 26 กรกฎาคมปีหน้าเลยนะคะแล้วก็